นี่จะไปไหนเนี่ย แล้วงานที่พี่สั่งเสร็จยัง
กำลังจะไปปริ้นงานค่ะพี่นิน แล้วพี่นินถืออะไรมาเหรอคะ
อ๋อ พี่ถือ Printer Brother DCP T220 มา เป็น Printer Multifunction Print Scan Copy นะ ใช้ตัวนี้ปริ้นก็ได้ มันทั้งคมชัดรวดเร็ว แล้วก็พกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วย รออะไรกันอยู่ล่ะครับ สั่งซื้อเลย กดให้แล้วในตะกร้า วันนี้เราขอแนะนำ Printer Brother DCP T220 ที่ตอบโจทย์ธุรกิจ SME เป็น Multifunction Printer เจ้า Printer ตัวนี้รองรับปริมาณงานประจำวันที่จัดการด้วยถาดกระดาษ 150 แผ่น และ Manual Feed Slot สำหรับเอกสารสำคัญ ความเร็วพิมพ์ 16/9 IPM ตามมาตรฐาน ISO งานเร่งงานด่วนก็เข้ามาเลย ที่สำคัญฟังก์ชันครบ Print Scan Copy ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปอย่างมืออาชีพ ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน้าก็แสนจะถูกด้วยหมึกแท้แบบ Ultra High Yield พิมพ์ได้สูงสุดถึง 7,500 แผ่น แท้งหมึกด้านหน้าใส เติมง่าย ลดการหกเลอะ และหมดปัญหารั่วซึม ด้านคุณภาพงานพิมพ์ความละเอียดพิมพ์สูงสุดถึง 1,200 คูณ 6,000 dpi ให้ข้อความที่คมชัดเหมาะกับเอกสารสำคัญและโบรชัวร์ทางธุรกิจ เปิดใช้งานทันทีด้วยระบบ Plug and Play ไม่ต้องติดตั้งไดรเวอร์ซับซ้อนให้ยุ่งยาก เสียงเงียบขณะพิมพ์ ไม่รบกวนการทำงานในออฟฟิศขนาดเล็ก น้ำหนักเพียง 6.4 กิโล ขนย้ายสะดวกไม่เปลืองพื้นที่ โดยสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.speedcom.co.th หรือปักตะกร้าไว้ให้แล้ว
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ปรินเตอร์บราเธอร์ DCP T220 ราคา 3,050 บาท และยังแถมฟรีผ้าขนหนูจากบราเธอร์ ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2568 เท่านั้น